ตอนนี้มีการแย่งพื้นที่ซึ่งกันและกันครับ กัดกันแล้วครับ มีการแย่งพื้นที่กันแล้วครับ หนีบกันแล้วครับพุ่น ใครเก่งใครอยู่แล้วครับพุ่นพุ่นธรรมดาบ่พุ่น เอา เอายังไงเลย เอา ตอนนี้มุมแดงกับมุมน้ำเงินอ่ะมุมแดงเจาะซ้าย มุมแดงเจาะขวาเตะเตะซ้ายมุมน้ำเงินเตะซ้ายอ่ะมันจัดไปครับ เป็นไดพุ่น เอา เชียร์เป็นเชียร์ครับเอา เอาเต็มที่เลย ใครเก่งใครอยู่ครับ เอา เอาตัวนึงข้ามหักไปละตัวหัน โอ้ตัวนี้บ่มีกล้ามแล้วนี่ หืม หืม จัดไป ลองเบิ่งซะแล้ว หืม แย่งพื้นที่กันครับ เห็นบ่ หืม หืม เอา แย่งพื้นที่กันครับ อืมพูดนะ ไม่มีใครเป็นรองใครครับแล้วก็ไม่มีผู้ใดลงไผ พูดนะ เอา อืม เอา อืม อืม พูดนะ ลองเบิ่งซะแล้ว หืม โอ้ ตุนแล้วเขาโอ้ ให้ว่าให้ว่าบีบจนจนสั้นนะ บีบกล้ามกันจนสั้นนะ <coughs> พูดอ่ะ เอา เอาเลย เอาเลยเอาหนักๆเลย <coughs> โอ้ โอ้ยตัวนี้ออกแล้วออกใส่ ใส่เลยคุบคุบ คุบ ฮึด ฮึด อ๋อ โอ้ตัวนั้นกล้ามน้อยออกละ บัดใดอะ แพ้ ตัวนี้กล้ามน้อยมีเหรอ เอา ไป ได้วะ หืม หืม ไป เอาเลย เอาเลย อืม เอาเลย เอาเลย ขาด กล้ามขาด ขาด หืม ตอนนี้ก็ไม่มีใครจะลงใครนะครับ อุด อุด ฮะ ฮึด ฮึด ขาด ฮึด อุด จนสั้นเที่ยๆ ปะ เออ จนสั้นนะ มันที่กดให้มันขาด กดเลย กดเลย เออ เก่งเถอะวะ โอ้ ฮะ ฮะ เอา เอา ขาด ขาด พอแล้ว พอแล้ว แยก แยก โอ้ย แยก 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 พอแล้ว พอแล้ว ไป แยกไป แยกมัน ไป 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 พอ ไป คนละทิศละทางไปเลย เอ๊ะ ตีกันอยู่ได้ มีแค่สองคนหนึ่ง อืม อยู่ในประเทศเดียวกันไหม คันคนละประเทศใครอยู่ดิ เออ จบครับ